เกม Control Ultimate Edition สามารถรันได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี บน สามสิบ เอฟ พี เอส เมื่อเปิด Ray Tracing ทั้งบน พี เอส ห้า และใน Xbox Series X Control ผลงานเกมจากค่าย Remedy เปิดรายละเอียดประสิทธิภาพของตัวเกมฉบับอัปเกรดอีกครั้งบนเครื่องคอนโซล Next Gen ออกมาแล้ว โดยขณะนี้ Control Ultimate Edition ได้ลงให้กับ Xbox Game Pass รวมถึงเตรียมเปิดเป็นเกมแจกฟรีในเดือนกุมภาของ PlayStation Plus ซึ่งก่อนหน้านี้เราทราบว่าเกมจะมีให้เลือก สอง โหมดคือ Ray Tracing Graphic Mode ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และโหมด Performance ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส และล่าสุดทาง Thomas Paul ผู้อำนวยการออกแบบได้ออกมาเปิดเผยเรื่องความละเอียดภาพเพิ่มเติมแล้วสำหรับ Performance Mode จะทำได้ถึง หกสิบ เอฟ พี เอส ที่ความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี ได้ทุก Output สี่ เค เมื่อไปอยู่บนเครื่อง พี เอส ห้า และ Xbox Series X ขณะที่โหมดแบบเปิด Ray Tracing นั้นจะทำได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ที่ความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เช่นเดียวกันกับทั้งนี้แล้ว Xbox Series S รุ่นรองลงมาจะมีเพียงโหมด Performance หกสิบ เอฟ พี เอส เปิดให้ใช้เท่านั้นโดยไม่มี Ray Tracing มาด้วย Control Ultimate Edition จะเปิดให้อัปเกรดในวันที่ สอง กุมภาและเป็นกำหนดวันเดียวกันกับที่ทาง PlayStation Plus จะแจกเกมนี้บน พี เอส ห้า โดยหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปกดรับได้ที่ลิงก์เมื่อถึงกำหนด ซึ่งยังไม่จำเป็นต้องมีเครื่อง พี เอส ห้า แล้วขอเป็นเพียงผู้ที่มีบัญชี พี เอส Plus ก็สามารถไปกดรับเกมไว้ก่อนได้เลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆในทุกวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแปะ gameplay ของ Control ไว้ให้ แต่มันจะเป็นของเวอร์ชัน พี ซี นะฮะ แต่เป็น พี ซี แบบเปิด Ray Tracing บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
Just hold together a little longer.